ลูกสาว
โอ้งามเลย
มึงเพียง มันห่วงแต่เดี๋ยวบางคนมันบ่เป็นกับของมัน
มันห่วงลูกมัน
อืม
แม่แม่คอกมันบ่ ใช่เซ่
ฮะ
มีงัวจากตัวเลยเนี่ยโอ้โห
ห้อยสิบสอง
ปาด
ปล่อยออกไปสองเหลืออยู่สิบสองมันสิบสี่ ลงแรงเลยอยู่ประมาณสิบเจ็ด
โอ้ย
ลงแรงสิบเจ็ดสิบแปดแล้วผมสองคนนี่ เดี๋ยวไปเงี้ยวกัน
อืมคอก
พูดสูงงาม
เหี่ยวหลด ใช่ใช่ตัวงาม
พูดนั่นทำนาสูงงามบนตัวเลยง่อยอยู่นี่
บ่ ว่าขุนดีมันบ่
แต่ว่าดารางามมันไม่คนแล้วงัวบางคน
บ่ ปาด
สูงเทะเลอยู่ร้อยหกสิบ ถ้ามันนั่น เปลี่ยน
โอ้
ท้ายรถจะท้ายอะไรกันติดอยู่ติดโอ้ยติดเห็นเบิด
อืม ติดแล้วเว้ยติดได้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 
พูดตัวแม่นาประตูตัวนึงงาม
อยู่
ปีหกกัน ปีหกกันหกคน
ตัวงัวงามโอ้งามเว้ย พูนตัวผมยังงามมัน อันนี้อันนี้ปล่อยเท่าไหร่นี่ครับแม่นต้น
ไป นี่
อ่าราคาปล่อย
ราคาปล่อยบ่ผสมติดแล้วบ่
ตลาด เออ
สี่สิบห้าห้าเหยียบห้าสิบหมดแล้ว
สี่สิบห้า
อืม
อืมพี่น้อง
เหยียบห้าสิบหมดแล้ว
งัวงาม ราคางัว
อืม
คอก
ต้องเขาเบิ่งราคาขึ้นถ้าราคาลงความเด้
อืม ของคอกเพิ่นนี่ อืม
เดี๋ยวล่างาม
นี่ก็ได้
ปีแรกนี่ท้องห้าเดือน
ท้องห้าเดือนมั้งเนี่ย
อืม เจ้าไปล้างเอาได้กันเจ้าบ่บ่วันเปลี่ยน
ล่างหยัง
ล้างน้ำนี่ก็ได้ล้างตีน
สิเป็นหยัง
แต่ล่างงามนี่แหละ
อืมงาม นี่บ่ห้าเดือน ท้องห้าเดือนผสมติดแล้วห้าเดือนติลุง
อืม
อืม
คุณก็มันเสียหอมเองๆเลย
ป้าตัวงามตัว ถ้าได้เพิ่นล้อมคอกงูยุงสิกัดงัวเพิ่น
โอ้บัวลอมบ่ได้มันบ่ได้นอนเลยล่ะ
อืม
ยุ่งหลาย
ปล่อยเท่าไหร่นี่คันปล่อย
ไป
ตัวนี้
เนี่ย
อืม
ห่วยละละสิบหมดแล้วห้าสิบหมดแล้ว
สิบหนึ่งแล้วบ่ติ
บ่ฮอดก็ยังหน่อยแล้ว
อืมราคางัวเพิ่นคอก คอกลุง
เพราะว่ามันผสมติดเลยเด้ท้องมันห้าเดือนหกเดือนก็มา มึงหัวนมมันเปลี่ยนลงเบิดละ
ปีหน้าเพิ่นสิปล่อยพี่น้องปีนี้เพิ่นยังบ่ปล่อยเพิ่นปล่อยแล้วสองตัว ปีหน้ามาเมืองเด้อพี่น้องคอก คอกบ้านโนนสังไพ
เอาให้หกสิบสองคน
ตัวเนี้ย
เออผสมไม่ได้ติดเลย
อันนี้ติดแล้วติดห้าเดือนมาเนี่ย
อืม
ครับ นี่คอกเพิ่นล้อมอย่างดีเลยพี่น้อง
อันนี้มันจะออกแล้วนี่มันจะเกิดแล้วนี่ทุ่มนี่ ที่ห้าเดือนนี่ทุ่มนี่
อันนี้บ่ปล่อยมันบ่เนี่ย
ยังยังเอา
เลี้ยงจากปีสองปีได้ราคากัน
ปีก็กลัวโอเคแล้ว
อืม
อัน บักเทศ
อืมอืม
อันนี้เอาไปกินไม่พันแล้วนี่มันจะงามไปไหนอยู่ นี่นี่ก็ได้ลูกแล้วนี่นี่เดี๋ยวลูกมันนี่
โอ้ลูกก็งามด้วยบ่
สี่เดือนนี่
งาม
พริกแดงเลย มันป่วยซื้อได้หรอผ้าเนี่ย
บ่
มันบ่ป่วยสิไปก็หนีแล้ว มันมาป่วยสิบ่เห็นบ่ตุ่มมัน
นี่ยังงามนี่ โอ้นี่บ่เป็นลิมบีสกินเพิ่นนี่บ่
อืม เออ
มันมันก็เซาเหรอตัวนี่
เท่าแล้วนี่
อืม วัวงาม วัวงามคอก
พี่ลูกสาวงามข่อยพี่
บ้านโนน ไป
พี่บามัน
อันน้อยๆนี่ติ
เออ บามัน ลูกสาว
โอ้งามเว้ย
มึงเพียง มันห่วงแต่เดี๋ยวบางคนมันบ่เป็นกับของมัน
มันห่วงลูกมัน
อืม
ปีหน้าค่อยปล่อยมันบ่เลี้ยงขุนไว้แล้วเอาราคากัน
เลี้ยงไปคนขายขายแต่ลูกมัน
บ่
ซุมแม่เฒ่าตัวได้มันบ่เป็นแต่นี่ก็คัดออกไปเอาแม่ไม่มาแทน
อ่าผู้ใดอยากได้งัวงามมาเมืองงัวงามมาเด้อครับที่บ้านโนนสร้างไผ่นะครับคอก
ออกตัวน้อย
คอกตู้น้อยครับโอ้ลืมซื้อเพิ่นครับ
ได้ล่ะนะ
นี่เพิ่นเลี้ยง
ได้สิบเอ็ดมือนี่
เนี่ยตัวน้อยๆสิบเอ็ดมื้ออ๋อมันแต่งหากแต่หักกันแล้ววะ
เออสิบเอ็ด เออสิบเอ็ดสิบสองมือนี่
แต่หักเด้อพี่น้อง งามเลยเหรอหุ่นมันดีเนาะ
อืม
มันมันจังนั้นขนาดกัน
มึงต่างข้อมีตัวยูนี่เพียงกันนะ
บ่ขนาดสิบเอ็ดมื้อเนาะ
อืม ให้มันผู้สาวกับมึงในเพียงข้อมันเป็นป้องป้องอยู่
อืม อันนี้ยุงบ่กัดมันบ่ได้ปล่อยออกเฮายกขึ้นจังซี่บ่เป็นหยัง
ยกขึ้นมาให้มันเล่มหยาซื้อ
อ๋อ
ไปแยงให้ไกลออกให้มันเล่มหยาน้ำมันซื้อ
อ่ะพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวงามมาเมืองคอกลูกอัดตู้น้อยบ้านโนนสังไฟพี่น้อง เพิ่นว่าสิปล่อยปีหน้าเมื่อวานเมื่อก่อนปล่อยไปสองตัวเท่าใดได้จากเท่าใด
เหมือนมันสิรอเจ็ดสิบบ่
อืม
งัวถึกหน่อย
เออเพิ่นปล่อยแล้วพี่น้องมาบ่ทัน แต่เพิ่นว่าขุนอีกจักปีกันปีหน้าก็ปล่อยแล้วให้ได้ราคากัน นี่ อันนี้ลูกหลาเพิ่นลูกสาวหลาเพิ่น อ่ะงองาม ผสมจ้างเขามาผสมบ่นี่ป้า
เออ
หลอดสองพัน
หลอดหนึ่งสองพันที่นี่มันก็งามเลยเนาะ
ไปซี่แม่เขาเบิดสองเหยียดเบิดแปดพันนี่ได้ตัวเดียว
ตัวหัว
เบิดแปดพันได้ตัวเดียว
เอาอันคันคันบ่ติดเขาเจ้ารับประกันบ่
รับอยู่แล้วรับสามเทียนหนึ่งเนาะ
อืม
เสียซี่คือเสียเงินเพิ่มแต่บัด